ท่านผู้ชมครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดจันทบุรี มีการจัดอบรมเครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหารจังหวัดจันทบุรีรุ่นที่ 1 ครับ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เปิดการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคง ระดับผู้บริหารจังหวัดจันทบุรี รุ่นที่ 1/2567 ซึ่งกอรมนจันทบุรีจัดขึ้น เพื่อสร้างความเข้าใจในบทบาทและภารกิจหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรี ในการขับเคลื่อนการพัฒนาด้านต่างๆ ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน รวมถึงการป้องกันปัญหาหรือภัยคุกคามที่กระทบต่อความมั่นคงทุกมิติ และเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และแกนนำกลุ่มมวลชนของจังหวัดจันทบุรี รวมถึงเข้าใจบทบาทหน้าที่ตลอดจนศักยภาพของแต่ละองค์กร ด้วยการนำขีดความสามารถขององค์กรเหล่านั้น มาช่วยกันพัฒนาจังหวัดให้มีความเจริญรุ่งเรือง โดยรูปแบบการอบรมก็จะเป็นลักษณะของการบรรยายให้ความรู้ ความเข้าใจ กิจกรรมการมีส่วนร่วม และการศึกษาดูงาน เพื่อนำมาเป็นแนวทางวางแผนบูรณาการการทำงานร่วมกันให้มีประสิทธิภาพครับ